เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่เกม Empire of the ใต้ดิน หรือว่าสงครามเกมมดของเราเอง ในที่สุดตอนนี้เกมก็มีอัปเดตใหม่เรียบร้อยหลังจากปล่อยลอยแพอยู่นานแสนนานมากๆฮะ โอเคครับ อัปเดตที่ว่าก็ในนี้เลย Arcade และ Extra Level อัปเดตเพิ่มมา สาม ด่านก็ได้แก่ Occupation สอง นี่ Tug of War สอง และ Enemy of my Enemy สอง เหมือนกัน ซึ่งจะเห็นได้ชัดเลยว่ามันมีเลขสองเนี่ยต่อท้าย สาม ด่านใช่ไหมครับ นั่นแปลว่าเคยมีด่านหนึ่งมาก่อน ซึ่งด่านหนึ่งเราก็เล่นไปครบแล้วเหมือนกันนะฮะ บอกเลยว่า สาม ด่านนี้สนุกมากๆ รบแหลกต่อสู้ โอ้โห บานเลยคุณผู้ชมฮะ โดยเฉพาะ Tug of War กับ Enemy of my Enemy เนี่ยสนุกมากๆฮะ ส่วน Occupation น่ะ อันนี้มันจะเป็นเริ่มจากศูนย์เลย แล้วก็ค่อยไต่เต้าไปเรื่อยๆนะฮะ อันนี้ใช้เวลาในการเล่นเนี่ย โอ้โห นานมากนะ เอาเป็นว่าในวันนี้เราจะมาจัดที่ Enemy of my Enemy สอง ก่อนแล้วกันครับผม ซึ่งเขาบอกว่าเวลาในการเล่นใช้ สิบถึงสิบห้า ทีนะ เราก็ไม่รอช้าครับ มาจัดเลยแล้วกัน Let's go และในตอนนี้ครับเราก็ได้เข้าสู่สมรภูมิแล้วเรียบร้อย เงื่อนไขในการเอาชนะก็คือ นางพญาจะต้องรอดและสังหารสิ่งมีชีวิตอื่นทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตัว ให้หายสิ้นซากไปจากสมรภูมินี้ วิธีการก็คือแบบนี้คุณผู้ชม เราจะต้องหาเป้าหมายก่อน จากนั้นขุดโพรงเข้ามา คือบางคนอาจถามว่าเราจะขุดไปทำเพื่ออะไร เราขุดไปเพื่อให้มันฆ่ากันเองแบบนี้ยังไงล่ะครับ <laughs> คือเมื่อโพรงเกิดอะเป้าหมายของพวกนี้มันจะมุ่งหน้าไปหานางพญาเรา เราก็ต้องยืมมือสายพันธุ์อื่น อย่างเช่นรูนี้ ในการต่อสู้หน่อย กว่ามันจะไปหานางพญาเราได้ มันก็อ่อนแอเต็มที่แล้ว ไหนเจอมดทหารที่แข็งแกร่งของเราต่อสู้อีกนะครับ แต่เหมือนว่ากำมะหยี่จะไม่ไหว มันมานี่แล้ว โอ้โห มดเราน้อยเกินไปครับ จะดูท่าทางนางพญาผมจะตกเป็นอาหารมื้อนี้ว่ะ เอื้อนางพญาไม่รอดครับ โดนแมงมุมขย้ำกินสารภาพตามตรงว่าไม่ไหวนะเมื่อกี้นี้มดเรามีน้อยเกินไปแถมอ่อนแอเลยสู้ใครเขาไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนความยากดีกว่านะครับ เอาล่ะ ในรอบนี้เนี่ยเราจะไปสู้ทางโซนไหนดีล่ะ เอาเป็นโซนขวามือบนไหม วันนี้เหมือนจะเป็นตัวใหญ่มากๆเลยเนี่ย ก็ต้องดูว่ามันคืออะไรจะลองขุดขึ้นก่อน ขุดมาปั๊บ จืบชึบโอ้แก๊งเขียดตะปาดช่วงหน้าฝนนี่แหว่ งั้นก็ต้องเผชิญหน้ากับฝูง ฝูงมดครับเป็นฝูงมดยิบย่อย เจอกันแล้วสองสายพันธุ์ เราแถมด้วยไหมล่ะ แถมพึบนี่ โอ้เย่มีหัวทิ่มหนึ่งตัวเป็นมดหัวค้อนครับ มดหัวค้อน versus เขียดตะปาดซะแล้ว และดูเหมือนกับว่าเขียดตะปาดจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้วะเนี่ย <laughs> เออใช่ เขียดตะป่าสู้มดหัวค้อนไม่ได้เหรอเนี่ยโอ้พระเจ้าหัวค้อนเดินมาแล้วงั้นก็ปรึ๊บ คันไฟครับเผชิญหน้าคันไฟซะหน่อย สองสายพันธุ์นี้ตัวเล็กมากเลยเนี่ยมองไม่ค่อยเห็น แต่ดูเหมือนกับว่า หัวค้อนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับนี่เป็นหัวค้อนเช่นกันแต่เป็นตัวเล็กๆนะมดงาน <laughs> มดดำ <laughs> มดดำนี่เหมือนจะเป็นพวกตัวประกอบฉากนะครับมันไม่ค่อยเก่งหรอกพวกนี้ โดนกัดแป๊บเดียวก็ตายแล้ว
The battle has begun.
ตอนนี้ narrator แจ้งว่าสงครามได้เริ่มขึ้นแล้วใช่มันเริ่มนานแล้วเหรอฮะโอเคโซนขวาเราเคลียร์จบต่อไปคือเล่นโซนบนให้ผ่านให้ได้โซนบนเราลากมาสองสายพันธุ์ใหญ่นี่ปะทะกัน ถ้าจะเอาให้ชัวร์หน่อยเนี่ย เราก็ต้องให้ข้างบนเนี่ยมาแจมด้วยหรือไม่ ก็เอาฝั่งซ้ายโอ้โหฝั่งซ้ายนี่ก็ใหญ่เหมือนกันหมดเลยนี่ว่า เราจะลบแบบไหนดีล่ะครับ ผมมีแผนการแล้วคุณผู้ชมผมจะให้ไอ้ใหญ่ขนาดเยอะเนี่ย มันมาเผชิญหน้ากับฝั่งนี้ด้วยซึ่งฝั่งนี้ก็ใหญ่แล้วก็เยอะเหมือนกัน ต้องใช้การต่อสู้ให้คุ้มที่สุด จะขุดมาก่อน ขุดมา ฟึบ แล้วก็ฟึบเป็นอึ้งอ่าง อึ้งอ่างมาเผชิญหน้าตรงกลาง ใกล้แล้วใกล้แล้ว และปรึบ มา สวดกันแล้วแล้วก็ระหว่างนี้ขุดต่อเชื่อมต่อ โอ้โหสงครามสามสายพันธุ์นะครับ ดูทรงแล้วสายพันธุ์ที่แข็งแกร่งสุดเหมือนจะเป็นสายพันธุ์แมงทับสีเขียวครับอึ่งอ่างตายหมดสูญพันธุ์ไปแล้ว เหลือแค่สองสายพันธุ์ตอนนี้ แมงทับเริ่มเหลือน้อยโอ้โหต้องมาเสริมหน่อย <laughs> นี่มันบอมบาเดียนี่หว่าเจอพ่นพิษใส่หน้าแน่นอนฉีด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  โอเคแจมด้วยพวกอ้อแมงทับสายพันธุ์ตัวเล็กครับ หลุดมาหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ ปัญหา
The battle has begun.
แมงทับตัวเล็กพ่ายแพ้งั้นก็มาเจอกับก้นกระดกตัวโตเต็มวัย ศึกใหญ่ผมใช้ข้างบนแจมดีกว่าจิ้งเหลนน้ำเหลนน้ำตัวยาวใหญ่ประเมินสถานการณ์แล้วตอนนี้บอมบาเดียเจอลุมกินโต๊ะแน่นอนหน้าก็มาหลังก็มีงูงูงูมาแล้ว <laughs> โดนล้อมหน้าล้อมหลังครับเหลือแค่จิ้งเหลนตัวยาวเหยียบ โอ้แต่มดผมมันน้อยเกินไปนะไม่สามารถกดคลิกขวาให้มาต่อสู้ร่วมกับตรงนี้ได้ เออไอเหลนยาวมันชนะเราอะมันฝ่าเข้ามาแล้ว ปกป้องราชินีถวายดวงใจซาจ้า เราชนะครับสมรภูมิต่อไปเดี๋ยวเราชำระแค้นแมงมุมดีกว่าครับทางฝั่งซ้ายเราจะให้แมงมุมตัวใหญ่นั้นเดินมานี่ก่อนแล้วก็มาปะทะกับโอ้ผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะครับจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ดูไม่ค่อยสูสีแมงมุมชนะได้สบายสบายปล่อยของปล่อยของปล่อยของ ตัวเล็กตัวใหญ่กระโจนกระโจนใส่กันเข้ามา หลุดไปหนึ่งอ่ะที่รู้ๆตอนนี้
Fight.
เออแตกเจอลุมเซิงไม่ไหว ข้างบน หนอน กำมะยีเออไม่ทันแล้วอ่ะอ๋อ สองตัวหลุดมาหาราชินีเราได้ อย่าให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจ้า โว้ มันแข็งแกร่งมากครับผมหวาดเสียวมากเมื่อมันหลุดมาถึงราชินีได้แบบเนี้ย <laughs> ทีนี้กำมะหยี่ก็เหงาเลย <laughs> ไม่มีคู่ต่อสู้ เดี๋ยวจะจัดหาให้ เอ่อต่อมาคือด้านขวาเกมแจ้งว่าให้ขุดตรงนี้เหรอ เออผมลืมบอกไปคุณผู้ชมครับ เออด่านเนี้ยมีบอสใหญ่นะ บอสใหญ่ก็คือเจ้านี่ รู้สึกว่าจะเป็น American Bullfrog ตามภาพที่เกมได้ปรากฏเอาไว้ใน patch note นะฮะ งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะให้ American Bullfrog สู้กับทางฝั่งซ้ายก่อนที่เป็นเนี่ยยิบย่อยพวกนี้นะครับ ก็ต้องดูว่าจะไหวหรือเปล่า ขุดนี่ไง เอาเลยเอาเลยเอาเลย อันนี้เป็น Bombardier หลัง Bombardier หลังสีเขียว มันจะกัดแรงแล้วก็พ่นพิษได้แรงกว่าเดิมอีกนะครับ ตอนนี้เอาละ ต้องรอให้ Bombardier ตายหมดก่อนแล้วก็ปล่อยกำมะหยี่โหแต่เลือด American Bullfrog ลดน้อยมากๆเลยครับเนี่ย ใช่ไหม ไม่ไหวแล้วมั้ง ต้องไปขุดข้างหลังมาแจมครับ การขุดก็ต้องขุดอย่างพิถีพิถันปึ๊บ Bombardier แบบธรรมดา เหมือนหลุดไปสองมั้งน่ะ เราไม่สามารถ control ได้ก็ซวยหน่อย มันหันไปสู้กับ Bombardier อีกฝั่งแล้ว ตอนนี้มันกำลังทุบพื้นอยู่ การทุบพื้นเนี่ยเป็นความเสียหายแบบ เอ โอ อี เป็นวงกว้างนะครับ นั่นทำให้ damage เกิดขึ้นโดยรอบตัวมันเองอ่ะ ใครอยู่ใกล้ก็โดนความเสียหายไปด้วย ผมจะปล่อยกำมะหยี่สักหน่อย แต่ต้องรอให้ Bombardier ชุดเก่าตายหมดก่อน ก่อนไปสร้างความเสียหาย ต้องรีบตายนะ และเหลือตัวเดียวครับ ปล่อยเลยแล้วกัน กำมะหยี่นายใช้เหล็กในในตูดแกแทงมันแรงๆหน่อยเว้ย แต่กำมะหยี่เหมือนจะรับมือไม่ได้นะครับ ต้องไปปล่อยไอ้ด้านขวาล่างแล้วเนี่ย มันเป็น โอ้เอาเอาเอานี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ แต่คิดว่าคงจะเป็น เอ่อ ต่อแตนหรือ ตั๊กแตนต่อยมวยลายสือหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่รู้ แต่ตอนนี้เขากำลังเข้าสู่หลังก้นกบนะครับ ด้านหน้ากำมะหยี่กำลังแทงให้อยู่ทหาร แล้วเหมือนกับว่าไม่ยอมสร้างความเสียหายนะครับ ไปขอลายเซ็นตรงอุ้มเท้ากบหรือเปล่าวะน่าเฮ้ย มันไม่ยอมกัดอะ ปะโถเนี่ยเลือดไม่ลดเลย <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น อ่านี่ไง ความเสียหายเกิดแล้ว แต่มันก็สวนกลับมาได้ โอ้โห เสียโอกาสในการสร้าง damage ฟรีครับ แทงเลย tanker เลย กำมะหยี่ตายฟรีเนี่ย โอ้ผมว่าสภาพนี้เนาะ เราเนี่ยจะ game over กำมะหยี่ทรยศ ผิดเป้าหมายแล้วเพื่อน ไม่ เราเหลือกันไม่มากแล้วทำไมเรามาทะเลาะกันเองกันเนี่ย โอ้โธ คือเป้าหมายใหญ่กว่าเขาไม่ยอมสนใจกันครับมาสนใจเป้าหมายเล็กอย่างเรา แต่เลือดมันก็ใกล้ๆจะครึ่งหลอดแล้ว ผมไม่มั่นใจว่าเราจะไหวหรือเปล่าครับท่าน เหลือหนึ่งตัว เตรียมสู้ศึกจ้า เพื่อราชินี ตอนนี้เกมจ้างว่าให้เราปกป้องราชินีให้ได้นะครับแต่เหมือนว่ามันจะไม่ง่ายอ่ะประชากรมดเองก็เริ่มเหลือน้อยมากๆแล้ว เลือดหายมาครึ่งหลอดแล้วฮะ มันแทบไม่ได้มองทหารมดอ่ะมันมองราชินีมันกำลังจับจ้องอยู่ ในใจมันคงจะบอกว่าหลีกไปเกะกะเว้ยพวกสมุนกีกี้เหล่านี้ ว้าว โอ้ตาย โอ้อันนี้จะเป็นสงครามแห่งโลกคู่ขนานนะครับเราจะเห็นได้ชัดเลยว่า American bullfrog นั้นเจอลุมอยู่นะครับทางซ้ายมือจะเป็นตั๊กแตนต่อยมวยลายเสือแถมมีปีกทางขวามือจะเป็นมดม่วงนะฮะสองเผ่าพันธุ์นั้นร่วมมือกันโค่นศัตรูที่มันแข็งแกร่งจนทั้งสามารถปราบมันลงได้และสองเผ่าพันธุ์นั้นก็หันมาห้ามหันกันเองนะ ดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายได้รับซึ่งชัยชนะ และแล้วสงครามนี้ก็ตัดสินมดม่วงชนะนั่นเองนี่คือสงครามที่ควรจะเป็นจบสวย <laughs> โอเค มันต้องเล่นแก้คุณผู้ชมคือถ้าไม่แก้เราก็ไม่ชนะมันมันผิดพลาดเมื่อกี้ตรงที่ว่าอ่าไอ้บอมบาเดียเหมือนมันพ่นพิษได้ไม่เต็มที่เนื่องจากเป็นสงครามหัวมุมแถมไอ้เจ้าตั๊กแตนต่อยมวยลายเสือมันก็ออกมาแล้วก็บักบักตรงขากบอีกนะครับก็เลยไม่สร้างความเสียหายไงแต่ก็นั่นเลยครับเราชนะแล้วเย่เอาเลยคุณผู้ชมครับเป็นเช่นไรกันบ้างกับสงครามมดในวันนี้หวังว่าจะประทับใจในการต่อสู้ของมดแล้วก็อีกหลายสายพันธุ์นะฮะก็ถ้าชอบในเกมนี้สามารถกดไลค์ไว้แล้วก็กด Subscribe ไว้เพื่อเป็นพลังใจให้ผมได้ด้วยนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยเราก็ค่อยไปต่อกันใหม่ด่านต่อไปแล้วกันนะครับแต่ในวันนี้ขอพักผ่อนก่อนแล้วกันนะครับสารภาพเลยว่าเล่นแก้หลายรอบมากกว่าจะชนะมันได้เนี่ย <laughs> ไม่ง่ายใช่ไหมมันดูเหมือนง่ายแต่จริงแล้วมันโอ้ยากนะโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่จ้าขอบคุณมากที่แวะเข้ามาดูนะครับขอบคุณทุกคนเลย